สวัสดีครับเน่ครับส่งงานช่วงเย็นนะครับใน All New Pajero Sport 2017 นะครับคันนี้รถสจวอตนะครับ ก็ห่างหายไป 2 ปีนะครับ เราเคยดูแลกันไป 2 ปีที่แล้วก็มาเปลี่ยนจอ Android กับชุดเครื่องเสียงไปครับ มารอบนี้ก็คือฝาท้ายไฟฟ้ามีปัญหานะครับ เปลี่ยนชุดใหม่ของ Dr.Door ครับ เปิดปิด4รูปแบบนะครับ จากรีโมทเดิมกด unlock ค้างไว้ครับ ฝาท้ายก็เปิดขึ้น เปลี่ยนชุดโช้คใหม่นะครับ กรดูดใหม่ เบ้าตรงรุ่นนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย ชุดสายไฟใหม่ทั้งหมดนะครับ กดปิดจากรีโมทก็กด unlock ค้างไว้ครับ ปิดนุ่มปิดเงียบ soft close นะครับ เปิดจากมือเบือดเดิม ก็บีบนะครับ แล้วก็ถอยหลบแค่นั้นเอง กดปิด โช้คทำงานนุ่มนวลนะครับ เซ็นเซอร์เท้านะครับ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ สอดเท้าเข้าไป แล้วชักเท้าออกนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ แต่ปิดก็เช่นกันครับ สอดเท้าเข้านะครับ ชักเท้าออก เซ็นเซอร์แม่นยำนะฮะ สวิตช์ด้านหน้านะครับ ก็เป็นแบบจะอยู่ในตำแหน่งขวามือนะครับ เป็นแบบการกดเปิดแบบ safety นะครับ ต้องจงใจเปิดนะครับ เรากดอย่างนี้ไม่ทำงานนะครับ คุณต้องกดค้าง มา1วินะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมา กดปิด ส่วนของจอ Android นะครับ ก็ใส่ไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็เป็น Snapdragon นะครับ RAM 4 ROM 64 แล้วก็ตัวชุดเครื่องเสียงนะครับ เป็นลำโพง Helix ดัมประตู Ground Zero มี sub box Blaupunkt รวมทั้ง Power Amp จาก Soundstream นะครับ 300 วัตต์ ครับเราก็แก้ไขปรับทิศทางปรับตัวระบบเครื่องเสียงใหม่น่าจะมีการไปรื้ออะไรสักอย่างครับ เพราะว่ามานี่ไม่เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมก็เลยปรับแก้ไขเรื่องระบบเสียงให้ใหม่ โอเค ก็สนใจติดตั้งนะครับ จอ Android High Spec ชุดเครื่องเสียงฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ต่อน้าเอกได้ครับที่เบอร์ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ร้านเราอยู่ทวีวัฒนาซอย 9 นะครับ หรือเข้าทางพุทธมณฑลสาย 4 ซอยกระทุ่มล้ม 18 ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ